สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาทำอาหารทานด้วยกันในมื้อเที่ยงอีกแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เรามีเมนูอะไรกันบ้างสำหรับมื้อเที่ยงนี้จ้าไปดูกันเลย เมนูแรกก็คือส้มตำแซ่บๆเลยนะคะ ดูสีสันจัดจ้านไหมคะ สีโหดมาก คือเอาพริกแห้งอะค่ะ ไปเวฟก่อนค่ะ แล้วมันก็แบบมีกลิ่นแบบฉุนมาแบบหอมมากค่ะ เอามาตำคือสีมันก็เลยแบบโหดแบบนี้นะคะ คือแบบรสชาติก็โหดมากค่ะ คือแซ่บมาก ทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยว มาทุกรสค่ะ แซ่บมาก โดนใจสุดๆ recommend อันนี้ก็เป็นผัดผักบุ้งน้ำพริกกะปินะคะ ตำน้ำพริกกะปิแล้วก็เอามาผัดกับผักบุ้ง นัวมาก และอันนี้ก็ยำผักกาดดองนะคะ ไม่เข้าพวกอีกนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ อร่อยค่ะ ก็กินเพลินๆกันไปนะคะ มื้อนี้เอาแบบสบายๆเบาๆ ผักนี่ก็เก็บมานะคะ อ่า ก็จะเช้าๆหน่อย เพราะว่าเก็บมานานแล้วนะคะ ก็กินกับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกกุ้งเสียบอะไรเงี้ยค่ะ ก็มื้อนี้ง่ายๆ มีอะไรอยู่ในตู้เย็น มีอะไรอยู่ในสวน เราก็เอามาทำอาหารกันนะคะ แบบง่ายๆ ตามที่มีวัตถุดิบอะไรบ้างก็ตามนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็เลยได้เมนูมาประมาณนี้นะคะ มีต้มแซ่บเล้งใส่เห็ด ซึ่งเห็ดเนี่ยเป็นเห็ดที่ซื้อเป็นก้อนนะคะ มาเพาะไว้หลังสวนนะคะ อ่า ไม่ได้ซื้อมาเองนะคะ เป็นเห็ดสดๆ จากสวนน้อยๆนะคะ เล้งชิ้นโตๆกันเลยจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อาหารรสแซ่บวันนี้ เปรี้ยวจี๊ดเผ็ดจ๊าด อ่า ดูส้มตำนี้นำเสนอมาก สีแบบดิบเถื่อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะว่าเดินหน้ากันต่อไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันไปนานๆเลย แล้วสุดท้ายนี้เมนู อ่า เป็นไข่เจียวต้นหอมที่สวนเหมือนกันนะคะ เด็ดมาสดๆ ใส่สดๆเลย ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย